สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับวันเสาร์นะครับ วันนี้เรามีโอกาสนะครับมาแก้มือตามแนวทางของลุงหมานนะครับในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับลุงหมานก็ถือว่าหลุด 100% เต็ม แต่งวดนี้เราจะตามต่อนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรคำนวณนะครับผมนะครับลุงหมานบอกว่างวดนี้แก้เด็ดเผ็ดมันนะครับปรับสูตรเต็มสูตรนะครับ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าหากว่าท่านใดยังตามตัวเลขแนวทางของลุงหมานอยู่นะครับก็สามารถติดตามได้นะครับย้ำนะครับทางช่องและลุงหมานก็ยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะครับถ้าท่านใดยังติดตามลุงหมานอยู่ให้ลองวิเคราะห์พิจารณาแล้วก็นำไปลงทุนได้เลยนะครับไปดูว่างวดนี้ลุงหมานท่านจะให้กี่หางกี่ชุดมีตัวเด่นตัวไหนอย่างไรนะครับผมไปดูกันครับ นะครับพี่น้องถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมมาพอดีเลยครับลุงหมานสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สบายดี
ครับสบายดีครับผม
โอ้คือเอาต้นใหม่ไงเลยตัวนี้
ครับผม
ต้นสำสาแต่โบราณเลยตัวนี้เนาะครับ
ครับผมแมนครับ
โอ้ FC โทรมาเรื่อยอยู่ตัวนี้ นะครับสำหรับแนวทางของลุงหมานในงวดนี้กับลุงหมานก็น่าจะได้แล้วเนาะ
ครับได้แล้วครับผม
ครับในงวดก่อนนะครับลุงหมานก็ถือว่า หลุดเกือบเต็มร้อยเลยเนาะลุงเนาะ
ครับผม
ครับแต่งวดนี้ลุงว่าลุงสิมีสูตรในการแก้สูตรเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่ขึ้นมานี่ลุงได้ ปรับปรุงสูตรหรือว่าลักษณะแบบใดครับในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์
เป็นสูตรเขาก็เป็นสูตรคือกับสูตรเก่าแหล้วเป็นสูตรเก่าเนี่ย
ครับ
แต่ว่ายางหลุดมันก็หลุดแค่หนึ่งหรือสองงวดสามงวดมันก็ต้องเข้ามาคือเก่า แต่ว่าเรื่องหลุดมันยังไม่เกินหลุดงวดหรือสองงวด แต่สามงวดเข้ามา น่าจะเข้ามั่นใจคือเก่านะ
ครับ
เป็นลักษณะแบบนั้น
ก็ยังคงให้เหมือนเดิม
ให้เหมือนเดิม
วิ่งเป็นวิ่งล่างเป็นล่าง
ครับผม
เช่นเดิม
ครับผม
ครับสำหรับ
งวดนี้เป็นมันเป็นว่างไว้บนสามหางล่างสามหาง แต่ฟัน
บน
ตัวเน้นให้
ฟันตัวเน้นให้พร้อมเลย
ครับผม
แล้ววันนี้วันจันทร์ ลุงหมันจะมีแนวทางฝากเราด้วยไหม
มีครับผม
ท้ายคลิปเนาะ
ท้ายคลิปครับ
นะครับในท้ายคลิปเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่จะนำไปลงทุนในวันจันทร์ที่ 29 นะครับวันที่เราถ่ายทำคือวันที่ 19 นะครับ มีตัวไหนบ้างครับลุงหมานสำหรับแนวทางของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับลุงหมาน
ต้อง
ฝาก FC ได้เลยครับผมนะครับเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวคุณลุงหมานครับบอก
เป็นแนวทางครับ
FC นะครับว่าเป็นแนวทางเท่านั้น
ครับลุงหมานก็ทำเป็นเพียงแค่แนวทาง ให้เท่านั้นแต่ว่าบางครั้งมีเขามีหลุด
ครับ
ต้องใช้วิจารณาการรับ ชมและ การแท่งหวยครับผม
ครับสนับสนุนการซื้อ
ในจับซื้อรัฐบาลครับ
สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่ง
มักชอบจังค่อยนำไปเนาะ
ครับผม
ครับถ้าบ่มักก็เบิ่งก็แล้วก็ผ่านๆเนาะ
ครับผม
ครับ
ถ้าว่างให้แล้วถ้ามัก ก็จัดถ้าบ่มักก็ผ่านไปก็บ่เป็นหยังตัวนี้ แค่เป็นเพียงแนวทางครับผม
นะครับพี่น้อง FC เฮาทุกท่านนะครับผมท่านใดที่จะสะดวกแคปก็ต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งเด้อท่านใดที่สะดวกจดก็จดไปพร้อมๆกันกับลุงหมานได้เลยนะครับผมอ่ะนะครับลุงหมาน ว่างแนวทางให้พี่น้องเขาได้เลยครับผม
ครับผม
เอาปากกาหน่อยนะครับ
ประกันหน่อย
ประกาศนี้เห็นแล้ว
เอาเอาสี
การยังอยู่ครับ
ประกาศนี้เลย
แดงชัดๆเนาะ
สีแดงนะครับเพราะว่ามัน
ครับผม
ตัวเนินละเออ
FC จะได้เห็นชัดๆ เอาไม่สารอุปกรณ์ขึ้นหลายแต่บาสัน
เต็มกระเป๋าเลย ใส่เลยโอ้แจ้งสว่างทั้งนั้น
เอาสิ โอ้ชัดเจนชัดเจน นะครับพี่น้องครับ
ดู
เตรียมจด
สดๆเลย
เตรียมจดเตรียมแคปกันได้เลยนะครับผม
เรากันได้ครับ
เด่นบน
เขียนลุงหมานน้ำนะครับลุงเขียนลุงซื้อลุงหมานแล้วก็วันที่น้ำครับเพราะว่าบางที
ลงมา
ตัวนี้ไงเนี่ยลุง เอา
ลุงหมาน1 กุมภา วันที่1 กุมภา
1 กุมภาพันธ์
65
65
นะครับ
เด่นบน เด่น บน 5 8 3 วิ่งบน วิ่งบน 3 จับคู่ 8 3 9 3 9ตัวนี้คิดเอาลบไหม 9 3 0 3 วิ่งล่าง วิ่งล่าง 5 จับคู่ 5 8 5 0 3 ตัว 3 ตัวลงตรงนี้ก็ได้เนาะ
มีเสียงเพลงเนาะ
ครับ สามตัวบน
3 ตัวบน 3 ตัวบน 2 9 3 5 9 3 ลอง
เด่น
เขียนเบอร์โทรนำไหนครับลุงหมัน
โท
วิ่งบน3วิ่งล่าง5
เขียนใต้นี่ครับ
เบอร์โทรลุงหมาน
โทร 083 526 735
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับผมได้แล้วเด้อนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ รอแคปนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นให้แคปนะครับ ลุงมันยกนะครับ
ลุงหมาน
ลุงมันเราสวงกลมให้บ่เอาตัวเน้นตัวหนักให้เลยตัวนี้
ถือเลยครับ ตัวนี้
เอาลุงมันเน้น 93สำหรับ3ตัวลุงมันให้น้ำหนักไปที่593นะครับผมนะครับนะครับพี่น้อง
วงกลม 93 93บ่
ล่าง
ล่างเด้อลุงมันเน้นไป0550ครับ ลองเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ
โชว์เลยครับ
ลุงหมานถือเล้ยครับ
โอ นี่ครับ
เตรียมจดเตรียมแคปกันได้เลยครับสำหรับแนวทางของลุงหมานในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เด่นบน 5 8 3 จับคู่บนนะครับ 8 3 9 3 0 3 วิ่งล่าง 5 จับคู่ 5 8 5 0 ส่วนสำหรับ 3 ตัวบนนะครับ มี 2 ชุด 2 หาง มี 293 กับ 593 ครับผม
ตัวเน้น3 593สองตัวบนเน้น93สองตัวล่างเน้น50เนาะลุงหมาน
ครับผม
ครับ
โอเคครับสำหรับ FC นะครับผมสำหรับตัวเด่นของลูกหมันในการน่าสนใจนะครับเพราะว่าตัวเด่นของลูกหมันก็3หาง3ตัวหลักก็คือ5และ8และ3นะครับ ตัวเด่นนี่ส่วนมากนี่สิอยู่หลักใดครับลูกหมันครับตามที่ลูกหมันได้คำนวณออกมานะครับสำหรับเด่น5เด่น8เด่น3นะครับ
ส่วนมาก ถ้าอยู่เป็นเด่น8มีอยู่8เป็นหลัก10ถ้า3จะเป็นหลักหน่วย ครับผม
8หลัก10 3หลักหน่วยเด้อนะครับสำหรับหลัก5ล่ะครับ
ครับผม หลัก5จนไปเป็นหลัก10
นะครับผม
เป็นหลัก 10บางครั้งก็ออกไปเป็นหลักหน่วยครับแต่ว่างวดนี้ลุงหมานชอบเป็นหลักหน่วยมากกว่าล่าง
อ๋อสำห
5 เป็นหลักหน่วย
รับตัวเด่นนี้ส่วนมากจะไม่อยู่หลักร้อยเลยใช่ไหมครับหรือยังไงครับเลยมีโอกาสเป็นไปหลักร้อยได้ไหมครับ
ถ้าล่างตัวเด่นจะอยู่หลัก10มากกว่า แต่หลักหน่วยไปน้อยมาก
นะครับผมนะครับ
แต่ว่าส่วนใจในใจของลุงหมานเอง5งวดนี้จะเป็นหลักหน่วยล่าง5เลยเม่นบอกครับผมบอกผิดบอก
ครับผมวิ่ง 5ล่างครับ
วิ่งหาเป็นหลัก10แม่แหละ
ครับผมชัดเจนนะครับผมนะครับลุงหมานให้วิ่งบน3วิ่ง5ล่างนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณานะครับสำหรับแนวทางในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับทางช่องและทีมงานเราทุกท่านก็ยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับสำหรับลุงหมานก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับสำหรับวิท่านใดที่อยากจะโทรไปหาก็สามารถกิ้งก้างโทรเข้าไปในเบอร์โทรอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นได้เลยนะครับ สำหรับรัฐบาลลาวของงวดวันนี้นะครับลุงหมานครับผมนะครับวัน19นะครับตรงกับวันจันทร์นะครับรัฐบาลลาวลุงหมานจะมีแนวทางฝากทิ้งท้ายให้กับ FC ไหมครับสำหรับรัฐบาลลาวครับ
มีครับผม
นะครับต่อด้วยรัฐบาลลาวเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่รับชมคลิปของวันที่ 29 นะครับผม
จะไม่ระบอก
นี่นะครับ เดี๋ยวลุงหมานกำลังคำนวณนะครับรัฐบาลลาวอยู่นะครับนี่คือรัฐบาลไทยนะครับ1 กุมภาพันธ์ 65เด้อนะครับพี่น้องเฮาอย่าจำปนนะครับเดี๋ยวรอลุงหมานคำนวณก่อนนะครับ ที่31แม่นบ่
แม่นวันที่31
อ่ะนะครับผมนะครับเขียนวันให้ด้วยเด้อนะครับเมื่อกี้แอดมินพูดผิดไปนะครับว่าวันจันทร์ที่ 29 ไม่ใช่นะครับ นี่คือรัฐบาลลาวของวันจันทร์ที่ 31 นะครับ
วันจันทร์
ที่31เลยลุงหมาน
ทิ้งท้ายไปเลยนะครับ สำหรับรัฐบาลลาว
พ่อครับ
กุมภาหรือมกรา
31
กุมภา
มกอยู่
มก
มคครับ
มกรา
ยังมคอยู่31วันจันทร์ รัฐบาลลาวเด้อตำลาวเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้ลุงมาเชียร์แล้วแอดมินเสียโชว์ให้
ตำลาวเด้อครับเด้อ
31มค ทับหนึ่งก็ได้
ครับนึงเนาะ
ครับ 65 65
65
ครับลุงหมาน
ไม่สิบอก50 60บ่
นี่คือออก60บ่
ศูนย์แล้ววะ
อ่ะได้เลยครับ
โชว์เลยครับ
ลุงหมาน
ฝากทิ้งท้ายนะครับผมฝากทิ้งท้ายนะครับผมนะครับฝากมาด้วยนะครับกับรัฐบาลลาวของวันจันทร์ที่ 31 มกรานะครับเมื่อกี้มินแจ้งผิดไปเนาะนะครับ แก้ไขครับแก้ไขนะครับ
ทิ้งท้ายผม
ทิ้งท้าย
ฝากทิ้งท้ายรัฐบาลลาวนะครับ วันจันทร์วันที่ 31 มกราคม 65 นะครับ ให้วิ่ง 6 จับคู่ให้ 10 19 65 63 89 3 ตัวมี 198 019 แล้วก็ 810 นะครับผมทิ้งท้ายฝากให้กับ FC นะครับผมสำหรับรัฐบาลลาวนะครับ
อ่ะลองเอาไปลงทุนกันดูเนาะ
ครับ
วันจันทร์ที่
งวดที่ผ่านมาวันที่
31 มกราคม
29นั่นแตกทั้งบนทั้งล่าง
นะครับ อันใดลุงหมาน
คือว่าผ่านมาวันศุกร์มื้อนั้นแตกทั้งบนทั้งล่างครับ
ของเรา
เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับบน ตำเล่าครับเมื่อวานครับ
อ๋อครับ
อันนี้ของวันจันทร์ที่ 31 มกราคม
ครับผม
2565 นะครับลุงหมาน
ท่านผู้ชมนะครับก็ได้แล้วเด้อสำหรับแนวทางของลุงหมานนะครับผมนะครับงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์พร้อมกับรัฐบาลลาวนะครับของงวดวันที่ 31 มกรานะครับผมตำลาวเด้อนะครับเมื่อกี้แอดมินแจ้งวันผิดประกอบภัยนะครับผมเป็นวันที่ 31 มกราคมนะครับผมนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับผมนะครับอยากได้เรื่องเด็ดต้องคนกับช้างสวัสดีครับเดี๋ยวพี่น้องไปมองโฆษณาแป๊บนึงครับตะกรุดลกสร้าง ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง